การจัดประสบการณ์การเรียนรู้ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขตหนึ่ง ขอนำเสนอ
วัสดุอุปกรณ์ของเรานะคะมี หนึ่ง ดินน้ำมันค่ะ สอง กะละมัง สาม น้ำเปล่า และ สี่ คือวัสดุอุปกรณ์หรือของเล่นที่เราเตรียมไว้นะคะ ต่อไปเรามาดูการทดลองกันเลยค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูอ้อมอีกแล้วนะคะ เอ๊ะวันนี้ครูอ้อมไม่ได้มาคนเดียวนะคะ คุณครูมี teacher มาด้วยค่ะ อ้าว คุณครูอ้อมมีกิจกรรมอะไรมาฝากนะ อยากรู้หรือยังคะ วันนี้นะคะ เราจะมาทดลองกิจกรรมวิทยาศาสตร์กันนะคะ เด็กๆอยู่บ้านเด็กๆได้ทดลองกันไหมคะ ถ้ายังไม่ได้ทดลองวันนี้มาทำกิจกรรมกับครูอ้อมกันค่ะอ่ากิจกรรมวันนี้นะคะเขาเรียกว่ากิจกรรมเรือลอยน้ำนั่นเองอ่าเรือลอยน้ำวันนี้เราจะมาบรรทุกสิ่งของกันค่ะ มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทดลองกันเลยค่ะ ไปติดตามกันเลย อ่าเด็กๆคะวันนี้นะคะคุณครูอ้อมเตรียมเรือไว้แล้วนะคะ โดยวัสดุอุปกรณ์ของเราที่ใช้นั่นก็คือ ดินน้ำมันนะคะ เอามาทำอะไร เอามาปั้นเป็นรูปเรือนะคะอ่าครูอ้อมปั้นรูปเรือเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้ววัสดุอุปกรณ์ของเราอีกอย่างก็คือ กะละมังแล้วก็น้ำนั่นเองนะคะที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าขาดสิ่งนี้ไปเราก็จะอะไรคะเรือก็จะลอยน้ำไม่ได้นั่นเองนะคะอ่ะเรามาดูวิธีการทดลองกันเลยดีกว่าว่า เรือของครูอ้อมกับเรือของ teacher นั้นนะคะ เรือลำไหนที่จะจมก่อนกันนะคะ หรือว่าเรือลำไหนที่ลอยอยู่ตรงน้ำได้นะคะ เรามาดูกันเลยค่ะเด็กๆค่ะ อ่า อุปกรณ์นะคะเด็กๆคะมีอะไรคะ ฝาขวดน้ำเดี๋ยวคุณครูอ้อมกับ teacher นะคะ จะเอาฝาขวดน้ำนะคะ ใส่ลงไปในเรือของคุณครูนะคะ อันที่หนึ่งใส่ลงไปเลยอ่า เกิดอะไรขึ้นคะ เรือยังไม่จมใช่ไหมคะอ้าวฝาอันที่สองฝาขวดน้ำอันที่สองนะคะ เราจะใส่ลงไปค่ะ อ่าใส่ลงไปอ้าวเรือก็ยังไม่จมค่ะเด็กๆคะไหนเรามาดูกันบ้าง อุปกรณ์ชิ้นที่สามอ่าเป็นของเล่นของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะหย่อนลงไปนะคะ อ้าวเริ่มแล้วค่ะเด็กๆคะเริ่มมีปฏิกิริยาแล้วนะคะ เดี๋ยวชิ้นที่สี่ขอเป็นฝาขวดน้ำอีกนะคะ เรามาดูกันนะคะ อ้าวฝาขวดน้ำชิ้นที่สี่ใส่ลงไปก็ยังไม่เกิดอะไรขึ้นเรามาดูกันอีกค่ะเด็กๆคะ ฝาขวดน้ำอ่าเอาฝาขวดน้ำใส่ก่อนให้หมดเลยนะคะใส่ลงไปก็ยังลอยอยู่โอ้ ฝาขวดน้ำยังมีอีกค่ะเด็กๆคะใส่ให้หมดเลยนะคะฝาที่ห้าใส่ลงไป อ้าว ยังลอยอยู่นะคะหนูเด็กมาดูค่ะฝาขวดสุดท้ายอ้าวฝาอันสุดท้ายนะคะลองใส่ลงไปเลย นี่ก็ยังลอยอยู่ค่ะเรามาดูอุปกรณ์ชิ้นต่อไปใส่ลงไปอีกนะคะเด็กๆดูนะคะ ใส่ลงไปเอ๊ะลองสังเกตดูนะคะระหว่างของ teacher กับของครูอ้อมของใครจะจมก่อนกันนะคะอ่ะมาใส่เข้าไปอีกนะคะเด็กๆค่ะ อ่าใส่อีกค่ะ teacher ใส่ลงไปอีก ใส่จนหมดเลยนะคะเรามาดูกันว่าของ teacher กับของครูอ้อมของใครจะจมก่อนกัน ดูซิของ teacher ยังไม่เต็มเลยของครูอ้อมเริ่มเต็มแล้วค่ะอ่ะเกิดอะไรขึ้นคะตอนนี้ของครูอ้อมเรือเริ่มจะมีการสั่นแล้วนะคะเพราะว่าเริ่มจะทรงตัวไม่ได้แล้วนะคะเรามาดูกันค่ะอุปกรณ์ของเรายังไม่หมดนะคะ ต่อไปเป็นอะไรคะ บล็อกนะคะตัวบล็อกที่ใช้ต่อของเล่นของเรานะคะคุณครูจะใส่ลงไป อ่าใส่ลงไปนะคะเด็กๆมาดูนะคะว่าของ teacher ของครูอ้อมของใครจะจม อ้าวเป็นไงคะเด็กๆเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆคะกับกิจกรรมทดลองของครูอ้อมนี้นะคะเด็กๆลองนำกลับไปทำที่บ้านดูนะคะลองไปแข่งกับคุณพ่อคุณแม่ดูนะว่าอะไรคะเรือของเด็กๆกับเรือของคุณพ่อคุณแม่ในเวลาที่ทำอยู่บ้านนั้นของใครที่จะจมก่อนกันแล้วก็ของใครที่จะลอยก่อนกันนะคะของครูอ้อมนะคะตอนนี้เด็กๆจมไปแล้วค่ะอ้าวเรือของครูอ้อมบรรทุกสินค้าได้น้อยกว่าของ teacher นั่นเองนะคะของ teacher ยังลอยอยู่เลยนะคะแต่ของครูอ้อมนั้นจมลงไปแล้วกิจกรรมนี้สนุกมากเลยใช่ไหมคะถ้าสนุกเด็กๆอย่าลืมเอากลับไปทำที่บ้านนะวันนี้ครูอ้อมกับ teacher นะคะต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย